หมุน
เราไปยิงกันเลยดีกว่า
เน็ตหมุน
อ่า
ไปเยอะๆเอาไปเยอะ
<laughs>
ๆเชี่ยเขายิงไม่คมเลย อยากได้ iPhone สิบเอ็ด
นี่ เอาจริงๆนะ iPhone สิบเอ็ด มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกเชื่อผมดิ
<laughs>
เพื่อนผมมันใช้ iPhone สิบเอ็ด อยู่แล้วมันก็ บอกว่ามันก็ไม่ค่อยดี
แล้วก็ อ๋อเราจะลงไหนกันดี
อืม แล้วแต่เบอร์สี่เขาเลย ถ้าเราตายเราก็เล่นใหม่
ครับผม ได้ครับ <laughs> ได้เล่นใหม่
<laughs>
ติเดิม
อืมแต่เมื่อกี้เนี้ยผมพลาด มาก
ผมไปซ้อนช้าด้วยแหละเมื่อกี้
ๆอืมโอเค โอเคแปลว่าตกลง
ระวังต้องเก็บเลยนะครับ
อืม
Okay.
<laughs>
<laughs> ไหนดูซิเราลงตรงไหนดี
อ่าอ่า
สนามบินมันจะไกลเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้อยู่นะครับโดดได้อยู่
ไปไหนอะ
สนามบินถึงปะ
ไปไหนก็ได้ตัวแล้ว
นี่ไปไหนก็ได้ตัว
เรียบร้อยผมนี่ยังชอบเลย
อืม สวย
ทำ อาร์ พี เหรอครับ
อะไรนะฮะ
ทำ อาร์ พี เหรอครับโดดไปสนามบิน
เปล่าเปล่า
อยากลงเฉยๆมีปัญหาเปล่า
<laughs>
เราขอโทษที่ถามครับ
อืม
เบื่อนักเลงเด้
โหดร้ายกันจังเลย
หยอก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 
เอาละ
ที่หนึ่งซ้ายมือ
โอเค
ฮัลโหลหอยอะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยดี
<laughs>
เอ้ามันคือไปไวแล้ววะ
มันเฉียง
เราเราเราต้องลงตรงไหนอ่ะ
ออกซ้ายสักนิดไหมมันมีมันมีโกดังอยู่ตรงนี้
อืม อืม
โอเคเราไปเล่นโซนซ้ายก่อนก็ได้ค่อยค่อยมาตีตึกเอา
จะโดนยิงขาล่มไหมเนี่ย
อืม
เราเราต้องชูสามนิ้วกันไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ไอดับเบิลยู อะ
<laughs>
<laughs>
อืม
นะโม
อาจจะมีการชูนิ้วเดียวเกิดขึ้นนะ
มันไม่ลงตึกสามว่ะมันไม่ได้ลงตึกสามว่ะ
ด้วยรักและภักดี
ก็ไม่มีปืนเลยขอปืนหน่อยสักกระบอกเพื่อน
อืม
เอ็มสี่แบ่งกระสุนได้ไหมย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาป่าไปก่อน
มา
ตอนนี้ผมวิ่งมา
ไปกันได้
ก็บ่มีอะไรเหมือนกัน อืม
ผมพร้อมนะครับ
รีบอะเราอะ
เหงา
อืม
อยากโดนลุมโทรม
ไม่ใช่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 
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยอยู่ตึกใกล้ๆเลยครับ
ครับผม
อุ้มอยู่ตึกนี้ อุ้ม
Enemies ahead!
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตึงกำลังรอเพื่อนมาก่อน
อืม มีปืน
เอาปะ
มีปืนพก
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวผมจะกำระเบิดแล้ววิ่งใส่มันเลย
โอเค <laughs> พี่
พาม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 
พี่ชีพเกิน บางที
ชีวิตมันเหลือ
คนต้อง ทุกคนต้องอยู่รอด อ๋อย
ไปวิ่งเข้าตึกเลยป่ะ
อย่าอย่าอย่า
อ่ะ โอ้โหแล้วหันกลับเป็นตำรวจเลย
อะไรก็ไม่มีจะไปวิ่งไปสู้เขา
อืม
เมากาวเปล่าเราอะ
อืมธรรมดาเพราะชอบดึงดาว
อืม เออ
รอเพื่อนมาก่อนอุ้มตึงกำลังรอ
กำลังไปพร้อมกับยูซี่หกสิบนัด
โอเคครับผม
ไป เฮ้ย airdrop ลงแล้วเหรอ ลงตรงนี้ด้วย
พูดไป
ปืน
นั่นน่ะ airdrop อยู่ฟ้าน่ะ
มันจะลงไวขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะ ดูทางนู้นดิ ทิศสอง
อ๋อมันยิง
โอ้ปืน
ร้อยห้าสิบ
ปืนเฟร
flare flare flare
เฮ้ยป่ะ
รอเดี๋ยวรอเบอร์สามมาก่อนเราเข้าตึกนี้เลยตึก แรก
Enemies ahead!
โอเค
กำลังไปครับกำลังไป
โอเคครับผม
มีเก็บเสียงด้วยไปเฮ้ย มันอยู่ไหนกันเนาะ
จะเก็บเธอไว้ในใจได้หรือเปล่า
นี่
มันในมันในอยู่แถวตู้
เออ
มีเพิ่งเห็นมันกระโดดลงมาจากไอ้ ป้ายตัวหนึ่ง
แต่มันกำลังบวกกับตัวอื่นแน่ๆ ขึ้นไปด่านฟ้าไหม
ขยันยิงเลยนะเยอะมาก
ป้ายทูหรือป้าย เอ เอส อ่ะ
น่าจะดีแท็ก
ใกล้ใกล้ใกล้มาก อ่ะคุณบอยซิก
ไปเราไปชูสามนิ้วกับมันเถอะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว ป่าในตึกมี
อยู่ไหนวะน่ะ อืม
ให้ฉันเป็นอัศวินรัตติกาลหอยเหรอ
แฟดไปแล้ว
Marked a location. Marked a location.
ตึกนั้นมี มีคนกำลังแอบมองเราอยู่
ระวัง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย
ครับ ใช่ใช่
แอบส่งใจให้นิดนิดเธอดูฉันเฉยเมย
อีกหน่อยน่าจะจบเพลงแล้วน่ะ
ทำไมบอทมาหาคุณบ่อยจังอะคุณบอยซิก
เฮ้ยมันโดดลงไปแล้วเพื่อน
ป่า อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้โอ้มึงบังกู
โอ้ โห
โอ้โห
อุ้มก็ติดป่าสภาพเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ เป็นอัศวินรัตติกาลจริงๆเลย
โอ้โห ไปก็ไม่บอกจะได้ไปตายด้วยกัน
เรียบร้อย้
โอ ยนอไปเราไปตายกันดีกว่าคุณบอย
โอ้โหแล้วมันขึ้นมาสี่ตัวเลย
ฮัลโหลปองปองฮัลโหลปองปองเดี๋ยวยิงเราได้ปะ
เฮ้ยอยู่ใต้ตีน
เราขอโทษ
อยู่
อุ้ยตุด
ฮัลโหล
ใต้ตีน
โพก
อยู่ชั้นสองครับอยู่ชั้นผมเนี่ย
โอเคโอเค
อุ้ย
โอ้ หุยจ้ะ สู้ๆเพื่อน
เฮ้ยเฮีย
โอ้โห
sniper
มันโดดลงไปแล้วนะเพื่อนมาชุบได้นะครับ
มีตัว โดดลงไปข้างล่างครับ
สองตัวเลยโดดไปสองตัวแล้วชุบได้
โอเคโอเค
มีตัวปะอ๋อมีคนปั๊มอ๋อเพื่อนเราปั๊มยา
เฮ้ยไหนอะ ไหนอะ
เรียบร้อย
ไหน โอ้อยู่นั่นเองอยู่ข้างล่าง โอ้โห
อ้าวเรียบร้อย
เอือ
ไม่เป็นไม่เป็นไรเราเราเราลบน้อยอยู่
เกียงเกียง โอเค
ไอเราก็หัวก็ติดป่าไอป่าก็ติดเรา
เอาใหม่เอาใหม่จูนใหม่เราเราไม่อันนั้นเองแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้ ถ้ายังไง ใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปทางเพจและทาง Facebook สำหรับวันนี้สวัสดีครับ